เจริญธรรมญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ก็ ทักทายไปยังผู้ชมทาง Facebook ทาง LINE ทาง TikTok ทาง LINE เนี่ยจะเป็นบางวันเนาะ ส่วนทาง TikTok ก็เป็นบางวันเหมือนกัน ส่วนทาง Facebook เนี่ย แทบทุกวัน <laughs> นะฮะ ก็ไม่ได้เน้นเฉพาะ Facebook หรอกนะ แต่ว่า ก็ถือว่า Facebook เนี่ย ง่าย ในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะ ก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญนั่นแหละ กับญาติโยมที่เข้ามา รับชมทาง Facebook อาตมาก็ตั้งใจนำธรรมะ หลวงปู่โพธิลักษณ์ นะมาเผยแพร่นะ ก็จะ คัดเอาเฉพาะที่ท่านบรรยายเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะบางวันก็จะมี ผู้ที่มาอธิบายเพิ่ม นะ การอธิบายเพิ่มนี่ก็ เหมือนกับการขยายความออก ทำให้เข้าใจ ได้ ง่ายๆยิ่งขึ้น ในระดับพื้นฐานนะ ส่วนหลวงปู่ท่านก็ เทศไว้ก็ดีแล้วล่ะ แต่ว่า ญาติโยม ฟังหลายคนไม่มีพื้นฐานก็จะ เข้าใจยาก เพราะว่าภาษาก็เป็นวิชาการ นะ ก็ท่านก็เทศไว้แหละ ทีนี้ก็มีผู้มา อธิบายขยายความเพิ่ม ก็ทำให้การ เรียนธรรมะเนี่ย คือการเรียนธรรมะเนี่ย ก็ต้องมีหลัก เรียกว่าหลักวิชาการ ทิ้งไม่ได้ ศาสนาพุทธยืนยาวมาถึงทุกวันนี้ก็ มีหลักวิชาการเนี่ย เป็นหลัก ศาสนาพุทธที่จะเพี้ยนไปเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ การเรียนการท่องการจำมาผิดๆนะมีในหลักการเลย นะ ท่านเรียกว่ากองอนากะ คือมันมีกองใบหนึ่งเนี่ย มีกองอยู่ใบหนึ่ง ทีนี้เมื่อนานเข้านานเข้ากองนั้นก็แตกร้าวเป็นธรรมดา ก็มีการซ่อมโดยใช้ ไม้เนี่ย เหลาเป็นลิ่มแล้วก็ตอกซ่อมไปเรื่อยซ่อมไปเรื่อย ซ่อมไปซ่อมมา เนื้อเดิมหายไปหมด <laughs> เหลือแต่เนื้อใหม่ที่เสริมเข้าไป นะท่านเลยอุปมาว่าเหมือนกองอนากะ ก็คือว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านะ พอการเนิ่นนานไปเนี่ย นะบางทีเนื้อแท้ๆเนี่ย เราก็อาจจะนะ ไม่เห็นแล้ว ก็ต้องมีผู้รู้จริงๆมาอธิบายมาบอก ส่วนมากก็จะไปเห็นแต่ เนื้องอกเนื้อปลอมหรือไม่ใช่ศาสนาเลย เป็นเรื่องเทวนิยม การอ้อนวอนบวงสรวงการ เซ่นสรวงอะไรต่างๆไม่ได้เข้าไปสู่เนื้อหาสาระที่แท้จริง การที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาสาระที่แท้จริงเนี่ย ก็คือหลักมรรคองค์8หลักจรณะ15นี่คือหลักปฏิบัติ ของพุทธ หลักปฏิบัติสำคัญของพุทธหรือย่อมาก็คือศีลสมาธิปัญญา ก็เรียนรู้ กิเลสในตัวเรา ต้องเรียนรู้กิเลสในตัวเราในจิตในวิญญาณของเรา แล้วก็ คือถ้ามีกิเลสหยาบ การกระทำของเรา ก็จะ หยาบหยาบ อย่าง มีโยมที่อาตมารู้จัก เขาติดเหล้าเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่าง เขาติดเหล้า ร่างกายเขาก็จะไปหาแต่ที่ที่จะเอาเหล้ามาดื่ม ขาดเหล้าไม่ได้ นี่กายนะ กายหยาบขนาดไหน หยาบส่งผลมาสู่สภาพร่างกายที่ชำรุดทรุดโทรม นะสภาพร่างกายเนี่ยดูไม่ได้เลยทั้งที่คนหนุ่มๆรูปหล่อๆ แต่ว่าด้วยการติด อบายมุขอย่างงอมแงมก็ติดเหล้านี่แหละ อันนี้ยกตัวอย่าง เอาติดเหล้าอย่างงอมแงม สภาพกายภายนอก ร่างกายเขาเนี่ย ขาดเหล้าไม่ได้ กายภายนอกนะ เกี่ยวไหมกับจิต จิตนะมันก็ติดนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องนี้นี่ ร่างจริงๆเนี่ย แทบตายแล้วโทรมทรุดไปหมดแล้วตับไตไส้พุง อะไรต่างๆแม้แต่เนื้อตัวผิวหนัง คือเราเห็นชัดเจนว่าคนยังหนุ่มๆอยู่ก็ทรุดโทรม กายภายนอกเราก็มองเห็นเลยนะแล้วเขาก็ไปเกี่ยวข้องเห็นไหมกายนี่คือมันรวมมาทั้งหมดเลย ในกายหยาบๆไม่ต้องพูดถึงจิต มันต้องมาจากจิต จิตที่ติด ในกิเลสนี่แหละเพราะว่า เรื่องนี้นี่มัน ร่างกายขาดได้นะร่างเนี่ยขาดได้แล้วขาดนี่ก็จะดี เราเห็นคนติดเหล้าหรือติดอบายมุขติดยาบ้าติดอะไร เขาเลิกได้เนี่ย เห็นชัดเจนเลยว่า สภาพร่างกายจากเคยเสื่อมโทรมเนี่ย มันดีขึ้นมาเลยนะ เลิกสิ่งเหล่านี้นะมีแต่ดี เห็นไหมกายที่เรามองเห็นก็จะดี นะตาเราเห็นเนี่ยโอ้มันไม่ไปเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์กับเรื่อง อบายมุขอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ย <coughs> มันทำให้ร่างเนี่ยก็ดีก็สดชื่นผ่องใสขึ้นมา ไม่ต้องพูดถึงจิต จิตเมื่อมีการชำระสิ่งไม่ดีเหล่านี้ออกไป นะจิตมันก็ดี นะ เรียกว่า ทำลายกิเลสระดับหยาบๆนี่ออกไปได้เนี่ย <coughs> ก็จะทำให้จิตดี กายดีเศรษฐกิจดี เห็นไหม ถ้าเรารู้จักกาย โดยเฉพาะกายหยาบๆดีก่อน ให้ยกตัวอย่าง ต้องรู้ให้ชัดนะว่าเนี่ยการติดเหล้าเนี่ย นั่นแหละเรียกว่ากายหยาบที่สุด ภาษาวิชาการนั่นก็เรียกว่าสกายะเลย นะ รู้แล้วก็เลิกให้ได้ ลดลงให้ได้ ถ้าเลิกได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ชำระออกไปจากจิตเลยเนี่ย มันไม่ไปเกี่ยวข้องเลย เห็นไหม กายภายนอกก็ไปยุ่งไปเกี่ยวไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวไม่ไปใกล้ แต่ว่าไปใกล้ก็ได้แต่ไม่ว่าไปใกล้เพราะอยากเอามากินมาเสพนะไปใกล้เพราะว่าชีวิตวิถีชีวิตมันเกี่ยวข้อง ถ้ามันไม่มีกิเลสในจิตแล้วนี่ไปใกล้มันก็ไม่ไปมีปัญหาอะไร ใช่ไหม ถ้าไม่มีกิเลสเรื่องนั้นแล้วแม้แต่ไปใกล้ไปสัมผัสเกี่ยวข้องผูกพัน มันไม่ผูกพันหรอก <laughs> มันอาจจะไปสัมผัสเกี่ยวข้องบ้าง นะมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเรานับถือศาสนา เอาแต่ทำพิธีกรรมเอาแต่อ้อนวอน หรือปฏิบัติศีลก็อดเอาทนเอา3 วัน 5 วัน เกือบตายใจขาดด้วยทนที่อยากจะไปกินไปเสพ พอพ้น หลักสูตรพ้นคอร์ส3 วัน 5 วัน วิ่งปี๊ดใส่เลย พอทนไว้ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่พ้นศีลปตปรามาส นะไม่พ้นศีลปตปรามาสหรอก นะ คือละกายยังไม่ได้ นะ ไม่ชัดเจนว่าเนี่ย การตั้งข้อกำหนดกฎเกณฑ์นี่คือการสู้กับกิเลส โดยเฉพาะมองให้ชัดๆเลยว่ากิเลสหยาบๆนี่เอาก่อน นะอาตมาก็ย้ำตรงนี้เพราะ พื้นฐานเนี่ยต้องสะอาดก่อน ศีลห้านี่คือการเคลียร์พื้นฐาน ให้สะอาดเลยถ้าใครปฏิบัติศีลห้าได้เนี่ย ได้แม้แต่ระดับยังไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยมัน ก็ดีนะต้องดูมุมนี้ด้วยนะ ญาติโยมที่ปฏิบัติ ต้องดูมุมว่าเอ้ยแค่มีศีลห้าไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย นะดำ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  เทาเทาด่างๆอยู่เนี่ย รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของชีวิตเรามันก็ดีขึ้นแล้วนะ เห็นไหม นะฮะ อาตมาจะเอาคำ ตรัสของพระพุทธเจ้าที่เทศให้พระอานนท์ฟัง คือเรื่องคิริมานนทสูตร อยู่ใน เอา นิดหนึ่งมาอ่านให้ฟัง ตรงที่พระพุทธเจ้านี่พูดกับพระอานนท์เพื่อให้พระอานนท์นั้น จำเอาคำเทศของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนี่ไปเทศให้พระคิริมานนท์ฟังซึ่งพระคิริมานนท์เนี่ยท่านป่วย ท่านมาฟังธรรมพุทธเจ้าไม่ได้มาเฝ้าพุทธเจ้าไม่ได้ พุทธเจ้าก็เทศผ่านพระอานนท์พระอานนท์เนี่ยใครก็รู้ว่าท่านมีบารมีมากในเรื่อง เป็นคนที่จำได้ทุก บททุกคำทุก การตรัสการสอนของพุทธเจ้าเนี่ย พระอานนท์ ท่านเป็นปัจฉาของพุทธเจ้า ท่านจำได้หมด ทีนี้เนี่ย ท่านก็ไปทำหน้าที่โดยพุทธเจ้าเทศให้พระอานนท์ฟังพระอานนท์ก็ไปเทศต่อ ท่านพูดในประเด็น อาตมาจะตัดเอามาประเด็นว่า ดูก่อนอานนท์ เราจะบอกให้สิ้นเชิง ถ้าอานนท์ลงไปอยู่ในสระกับบุรุษผู้แปดเปื้อนด้วยน้ำเน่าได้ ดังนั้นองค์พระอรหันต์เจ้าก็อาจไปตั้งอยู่ กับบุคคลผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสได้เหมือนกัน ถ้าอานนท์ลงไปอยู่กับบุรุษ ผู้แปดเปื้อนไม่ได้ องค์พระอรหันต์เจ้าก็ไม่อาจ ตั้งอยู่กับบุคคลผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสได้เหมือนกัน เช่นนั้นดูก่อนอานนท์ ท่านจะลงไปอยู่ด้วยกับบุรุษผู้แปดเปื้อนได้หรือไม่ มีพุทธฎีกาตรัสถาม ฉะนี้ ข้า อานนท์จึงกราบทูลว่าลงไปอยู่ด้วยไม่ได้ ถ้าท่านไม่ลงไป บุรุษนั้น ก็กล่าววิงวอนท่านอยู่ร่ำไป จะสำเร็จหรือไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าข้าพระองค์ไม่ลงไปบุรุษผู้นั้นก็ทำอะไรแก่ข้าพระองค์ไม่ได้ ความปรารถนาก็ไม่สำเร็จ เป็นแต่วิงวอนอยู่เปล่าๆ คือ พระพุทธเจ้าพูดถึงว่า คนที่ สวดวิงวอน หาพระพุทธเจ้าเนี่ย สวดอ้อนวอนสวดวิงวอนเอาคำสอนคำตรัสของเจ้ามาสวดอยู่ นะพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเขาทำอยู่อย่างนั้นตลอดปีตลอดปางแล้วก็ทำตลอดไป จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหม พระพุทธเจ้าก็อุปมาให้พระอานนท์ฟังว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นนะ สวดอ้อนวอนสวดวิงวอนยกมือขอ นะ ให้ พระพุทธเจ้ามาบันดลบันดาลให้ ท่านก็บอกว่ามันท่านถามพระอานนท์ว่ามันเป็นไปได้ไหม ท่านก็อุปมาเลยว่าเหมือนบุรุษเนี่ยแปดเปื้อนไปด้วยมูดคูดเลย นะ อยู่ในหลุมคูด นะรู้จักหลุมคูดเนาะ โทษทีนะอยู่ในหลุมขี้นั่นแหละหลุมอุจจาระ แปดเปื้อนไปด้วยอุจจาระ แล้วก็ร้องเรียกให้พระอานนท์ลงไปหา นะท่านก็ถามว่าแล้วอานนท์จะลงไปไหม พระอานนท์บอกโอ้ยไม่ลงไป นะ เดี๋ยวจะมีคำตรัสต่อไปเนี่ย ก็คือ ง่ายๆว่า ถ้าบุรุษนั้นเอาแต่อ้อนวอนวิงวอนร้องขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วย แต่ไม่เลิกไม่ละกิเลสเลย นะ จะสวดจะสาธยายจะอะไรอยู่ขนาดไหน ก็ไม่เป็นผลอะไร ไปสู่การลดละก็มีแต่ จำได้ท่องได้แล้วก็เอามาสวด นะ ก็เหมือนกับ ตัวเอง อยู่ในหลุมคูด แล้วก็ร้องเรียกให้พระอรหันต์เจ้าลงไปหา ร้องเรียกให้พระอรหันต์ลงไปหานะพระอรหันต์ท่านอย่าลงไปหา คนนั้นต้องขึ้นมา แปลว่าต้องขึ้นจากหลุมคูดนั้นขึ้นมาหาพระอรหันต์ หมายถึงว่าเอาหลุมคูดเอาทีนี้หลุมคูดก็คือขี้ ใช่ไหมขี้คืออะไรขี้เหล้าขี้ยาขี้บุหรี่ขี้หวยขี้เลขเล่นการพนันอบายมุข นี่แหละขี้ของพุทธ ถ้าใครยังมีอยู่ก็แปลว่าคนนี้ยังแปดเปื้อนอยู่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เนี่ยมีกิ๊กมีชู้อยู่เนี่ยขี้ทั้งนั้น เนี่ยถ้าคุณยังเป็นคนอย่างนี้อยู่นะ คุณจะสวดอ้อนวอนวิงวอนขนาดไหนเนี่ย นะ ถ้าคุณไม่เลิกไม่ละสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะคุณก็ไม่ไปขึ้นไปหาพระอรหันต์เจ้าได้ เนี่ย ทีนี้ท่านก็พูดต่อนะดูก่อนอานนท์ ข้ออุปมานี้ฉันใด บุรุษผู้จมอยู่ในน้ำนั้น เปรียบเหมือนบุคคลผู้ไม่ปราศจากมลทินลามกแห่งกิเลส พระอรหันต์นั้นเปรียบเหมือนตัวของอานนท์ อานนท์ไม่ลงไปอยู่กับบุรุษนั้น แปดเปื้อนฉันใดพระอรหันต์ท่านก็ไม่ไปอยู่กับบุคคลผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสฉันนั้น แม้จะวิงวอน <coughs> ขีดเส้นใต้นะทีนี้แม้จะวิงวอน นะ ถึงตรงไหนละอ่านหาไม่เจอ <laughs> นะเป็นผู้ แม้จะวิงวอนด้วยปากด้วยใจสักเท่าไหร่ ก็ไม่สำเร็จพระอรหันต์ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้พ้นทุกข์แล้วท่านไม่น้อมเข้าไปหาบุคคล ผู้ใดผู้หนึ่งเลยครั้นบุคคล ผู้ใด ปรารถนาความสุขแล้วจงน้อมตัวเข้าไปหาท่าน ท่านก็โปรด ให้ได้ความสุข ทุกคนจะเข้าใจว่าพระอรหันต์ท่านเลือกหน้าเลือกบุคคล จะติเตียนอย่างไรนั้น ไม่ควรถ้าผู้ใดพ้นจากกิเลสกามและพ้นจากวัสดุกามได้แล้วชื่อว่าน้อมตัวเข้าไปหาท่าน ก็โปรดเข้าไปหาสู่พระนิพพานเสวยสุขอยู่ด้วยท่านไม่เลือกหน้า บุคคลเลย ไม่เลือกหน้าบุคคลเลยแต่ผู้จมอยู่ด้วยกิเลสกามละกิเลสไม่ได้ ชื่อว่าไม่น้อมตัวเข้าไปหาท่านเองดูก่อนอานนท์ ถึงตัวเราตถาคตก็ต้องน้อมตัวเข้าไปหาท่าน ท่านจึงโปรดให้ตถาคตเนี่ย ได้เป็นครูแก่โลกดังนี้เพราะว่า พระอรหันต์ท่านเป็นผู้ดี เราจะให้ท่านเข้าไปคบหาคนชั่วนั้นเป็นไปไม่ได้ และผิดธรรมเนียมด้วย สมควรแก่ผู้เลวทรามต่ำช้าจะเข้าไปหาผู้ดีผู้สูงศักดิ์โดยส่วนเดียว ข้าแต่ พระมหากัสสปะผู้มีอายุ พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาแก่ข้าอานนท์ดังนี้แล คือ พระสูตรนี้ก็ ตอนทำสังคายนา พระพุทธเจ้าก็ เล่าให้สงฆ์ฟังว่าพุทธเจ้าพูดอย่างนี้นะคือโดยสรุปรวมว่า พระสูตรคิริมานนท์สูตรท่อนนี้นี่ ท่านเตือนว่า ถ้าเอาแต่สวดอ้อนวอนวิงวอน ร้องขอ ทำพิธีกรรมต่างๆนะ อยู่อย่างนั้นนะ แต่ว่าไม่ลดละกิเลสแม้กระทั่งระดับสกายะ คือกิเลสหยาบๆเนี่ยยังมีอบายมุขเพียบพร้อมยังผิดศีลห้าอยู่แทบทุกข้ออย่างเนี้ย นะจะสวดจะอ้อนวอนขนาดไหนแต่ไม่ลดละสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็เหมือนกับบุคคลตกอยู่ในหลุมคูถ แล้วก็ร้องเรียกให้พระอรหันต์ลงไปหา นะพุทธเจ้าก็บอกว่าอานนท์จะลงไปหาไหมล่ะก็ไม่ลงไปแล้วพระอานนท์ว่านั่นแหละ ท่านว่าคนเหล่านั้นต้องขึ้นจากหลุมคูถแปลว่า คนเหล่านั้นต้องเลิกผิดศีลห้า นะเลิกอบายมุขแค่นั้นแหละก็ขึ้นไปหาพระอรหันต์แล้ว นะ นี่เนี่ยในพระสูตรนี้ก็ อุปมาอุปไมย ให้ทราบอย่างนี้ก็จริงๆเลยรวมๆก็คือเตือนนั่นแหละเตือนว่าจะเอาแต่สวดอยู่เนี่ย นะ จะเอาแต่สวดจะอ้อนวอนหาพระพุทธเจ้าอยู่ แต่ไม่ลงมือปฏิบัติแม้กระทั่งศีลห้าเลยเนี่ย นะ ถ้าพูดถึงคำตรัสพุทธเจ้าเนี่ยเปล่าประโยชน์ จริงๆนะ ถ้าเอาแต่สวดเอาแต่ทำพิธีกรรมแต่ไม่ศีลห้ายังไม่ปฏิบัติเลยอบายมุขยังเพียบอยู่เนี่ย นะก็ทำแค่พิธีกรรม แล้วก็หลงงมงายมัวเมาไปด้วยจริงๆนะหลงว่าทำอย่างนี้แหละได้บุญได้กุศล ได้บุญต้องเกิดการปฏิบัติทานศีล จนเกิดผลเรียกว่าภาวนานั่นจึงจะได้บุญ ได้บุญคือได้ชำระกิเลส นะ ไม่มีนะว่า สวดได้ คัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ย นะได้บุญ ไม่ใช่ มันก็คือสมองเราดีเราก็จำได้ แต่ถามว่าจำพระธรรมคำสอนพระเจ้าได้นี่ดีไหมสุดยอดดีมาก ดีจริงๆจำพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าได้ นะส่วนมากไม่ค่อยจำพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจำแต่เพลงอะไรก็ไม่รู้ จำแต่ท่าดีดท่าเต้นนะคนโดยเฉพาะคนทุกวันนี้นะ เดี๋ยวไปหาว่าคนรุ่นใหม่ เขายิ่ง วิวาทะกันอยู่ นะ คนพูดก็แก่แล้วนะจะ60แล้วนะ ยังไปด้อยค่าคนรุ่นเก่า คนรุ่นไหนก็คนคือกันล่ะเนาะ คนรุ่นไหนก็คนคือกันนั่นแหละ อาตมาว่าสำคัญอยู่ว่า คนรุ่นไหนที่เป็นคนคือกันคนเหมือนกันเนี่ย คนรุ่นไหนถูกมอมเมามากกว่ากัน ตรงนี้นะคนรุ่นไหน คนคนไหนไม่ถูกมอมเมา นะ น่าจะดูกันตรงนี้เนาะ ไม่ว่าคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ถ้าถูกมอมเมาอยู่ ก็คือคนคนหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่รู้เข้าใจ ตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ถูกมอมเมาอะไรมาก นะมาว่าดีนะตรงนี้ดี ดีมากนะ เพราะนั้นก็ นำ พระสูตรที่ชื่อว่าคิริมานนทสูตรเดี๋ยวจะเอามา จริงๆน่าจะเอามาอ่านทั้งสูตรนะแต่ว่าวันนี้ตัดเอามาแค่นี้ก่อน ตัดเอามาแค่นี้เพื่อเตือน สติท่านทั้งหลายผู้ที่ นะ เอาแต่สวด นะ ต่อให้สวด คำสอนพระพุทธเจ้าเลยนะ จำได้หมดทุกสูตร แต่ถ้ายังไม่มีศีลห้าเนี่ย กิเลสก็ยัง ถ้ายังไม่มีศีลห้าอบายมุข ทั้งหมดก็ยังเพียบอยู่เลยอ่ะดื่มเหล้าสูบบุหรี่ กิน เบียร์ ซื้อหวยฆ่าสัตว์ มีจิ๊กมีชู้โกหกหลอกลวง โอ้ย สวดได้ทั้ง45เล่มจำได้ทั้ง45เล่ม มันก็ดีอะ แต่ว่า มันไม่เกิดประโยชน์กับการลดละกิเลสอันนี้ไม่ได้ มีโยมว่าอาตมาเหมือนกัน หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้โยมคนนั้น มาว่าอาตมาว่าอาตมาไปว่าคำสอนพระเจ้าอาตมาจะไปว่ายังไงเนาะ แต่อาตมาก็ว่าอย่างนี้แหละว่าเอา สวดได้จำได้ก็มีการฝึกฝนลดละบ้างอย่างน้อยๆศีลห้า ใช่ไหม สวดทุกวันทุกวัน นี่พูดประเด็นนี้เลยนะสวดทุกวันทุกวัน นะทุกวันเลยนะสวดเช้าสวดเย็นสวดบ่ายสวดเที่ยง นะ แต่ว่า ศีลห้ายังปฏิบัติไม่ได้เนี่ย โทษทีนะก็ได้แต่สวดเท่านั้น จริงๆแต่ว่า สวดอาจจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะแต่ว่ามีศีลห้า ในระดับดีเลย อบายมุขไม่มีสักข้อ นี่เนื้อหาสาระที่สำคัญเลย แต่เข้าใจทิศทางปฏิบัติจริงๆนะ อันนี้เนื้อหาสาระสำคัญ นะ ไปโน่นอาตมาไปอินเดีย เล่าให้ฟังเลยนะ พระท่านก็ไปด้วย ทีนี้พระท่านไปด้วยเนี่ย ท่านก็ไปเจอไปที่ธรรมิกสถูป ตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงปฐมเทศนานะ พระท่านก็อยากสวดธรรมจักร อยากสวดมากเลยนะ ต้องไปหาที่สวดท่านแยกออกจากเพื่อนไปสวดเลย นะ ก็ไม่ได้ว่านะถ้าสวดได้ก็ว่าไปเถอะ สวดธรรมจักรแต่รู้ไหมล่ะว่าธรรมจักรนั่นคือ ความหมายจริงๆก็ ธรรมจักรก็คือการแสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้าเป็นการประกาศ เปรี้ยงลงไปเลยว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าต่างจากธรรมะของฤาษี ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือหลักมรรคองค์แปด หลักมรรคองค์แปดนะเป็นการประกาศเลยว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือหลักมรรคองค์แปด มรรคองค์แปดมีอะไร วันนี้ไม่ไล่เลียงนะ แต่ถ้าไปสวด ธรรมจักรก็คือสวดมรรคองค์แปดนั่นแหละ สวดเฉยๆนะ แต่ว่า อย่างมิจฉาทิฏฐิอยู่ ความคิดความดำริก็ยังนู่น นะ ไปทำให้กสถูปขอให้ฝันดีให้ได้ซื้อหวย <laughs> ความคิดความดำรินะยังคิดไปในอบายมุข นะ ยังอยากเอาบุหรี่มาสูบอยู่ นะ นี่ไม่ได้ว่านะ ว่าไปแล้ว ไม่ได้เหน็บไม่ได้แนมด้วยนะว่าความจริง คือท่านรูปนี้ท่าน จะไปสวดเนี่ยถ้าติดบุหรี่มากเลยนะรถจอดตรงไหนเนี่ย ไปอินเดียด้วยกันเนี่ย ก็จอดให้ เยี่ยว <laughs> นะ ท่านรีบวิ่งไปดูดบุหรี่เลยนะได้ครึ่งมวนก็เอา <laughs> โอ้ยเนาะเราเห็นเลยว่านี่แหละมันกายเนี่ยกายสกายะเลยกายภายนอกที่เกี่ยวข้องกับกิเลสหยาบๆเนี่ยมันเห็นเลย มันก็เกี่ยวกับจิตนั่นแหละ นะฮะ กิเลสหยาบๆเนี่ย มันก็ต้องมี อยู่ในจิตนั่นแหละจิตก็คือติดกิเลสหยาบๆเลย นี่ตัวตนใหญ่มากนี่มองเห็นด้วยตาเลย เห็นพฤติกรรมเลยฆ่าสัตว์ ทุบหัวปลาพัวพลัวอยู่นี่ นี่กิเลสสกายะหยาบมาก จิตก็หยาบมาก ที่ยังฆ่าสัตว์ยังทุบหัวสัตว์หัวปลาอยู่ นี่ยกตัวอย่างนะโทษทีนะสำหรับผู้ยัง ฆ่าสัตว์ทุบหัวปลาอยู่จะหาว่าอาตมาว่า หลายคนพอพูดอย่างนี้ก็ว่าอาตมานี่แหละ พูดจา อะไรนะ พูดจาทิ่มแทง พูดความจริง ความจริงเนี่ยคนส่วนหนึ่งก็รับยาก นะแต่พูดความจริงส่วนคนที่พยายามเลี่ยงไม่พูดความจริง นะคนก็นิยมชมชอบเพราะว่าพูดแล้วมันไม่ทิ่มเข้าไปตรง สิ่งที่ตัวเองเป็น <laughs> แต่เชื่อไหมว่า นี่มันทำให้รู้ นะแต่ถ้าฟังแล้วเนี่ย เลื่อนปึ๊ดไปเลย <laughs> โอ้ยไปฟังแล้ว นะว่าแต่เรา ว่าเราหรือว่ากิเลสเรา มันต้องชัดเจนอย่างนี้นะนี่มันกิเลสเรานะ คนเนี่ยถ้าไม่รู้จักกิเลส ไม่มีเจริญ จริงๆคนจะเจริญเนี่ยต้องรู้จักกิเลสแล้วใครล่ะจะบอกเราว่าไอ้นี่มันเป็นกิเลส ก็ต้องพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงสอนให้คนรู้จักกิเลส นี่ เรื่องสำคัญเลย รู้จักกิเลสหยาบรู้จักกิเลสละเอียด ก็เป็นขั้นเป็นระดับไป นั้นเราก็เรียนรู้นะ ก็เท่านี้นะสำหรับวันนี้เจริญธรรมนะ